แต่บางทีแบบเราจำได้ไงไม่ใช่บางทีเราเพิ่งเห็นนี่แหละเราจำได้ว่าเอ้า เพิ่งมาขอถ่ายกับเราแล้วแบบว่า ขยันขยอมากต้องถ่ายเดี๋ยวนี้ เล่นลิเกอยู่ก็ไม่สนต้องถ่ายเดี๋ยวนี้ เราก็เลือกที่จะเข้าใจนะเราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นแฟนคลับจริงไหมคือเราไม่สามารถคือศิลปินอะไม่สามารถที่จะเลือกได้อยู่แล้ว แล้วแบบว่า เขาไม่ทำอะไรให้เสียหาย ใช่ค่ะไม่เสียหายคุณกันไม่เสียหายค่ะไม่เสียหายอยู่แล้ว แต่บางทีบางครั้งอะ เรามองว่า ถึงความรู้สึกไหมบางทีดราม่ามันก็เกิดมาจากช่องเขาอะ ถูกไหมคะคุณกัน ถูกไหม แล้ว เรายังไง บางทีแบบเอาไปขึ้น เพื่อนๆเขาที่เราไม่รู้จักแล้วก็ไม่ใช่ แฟนคลับไม่ใช่อะไรที่เราเคยเห็นเข้าไปคอมเมนต์ว่าอุ๊ยถ่ายกับคนดัง อุ๊ยดังมากเลย อุ๊ยไปเจอเมื่อไหร่อ่ะ อุ๊ยอย่างนั้นอุ๊ยอย่างนี้ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหม อืม แต่หนูอะเป็นศิลปินที่หนู บางอย่างหนูก็เลือกหนูมีสองมุมบางอย่างหนูก็พูดบางอย่างหนูก็ไม่พูดเพราะความเงียบมันไม่ได้แก้ปัญหาได้ทุกอย่างค่ะคุณกัน ปล่อยได้ค่ะหนูปล่อยได้นะคุณคุณกันหนูปล่อยได้นะ แต่ว่า ผลประโยชน์มันหอมหวานมากเลยเหรอคะอันนี้ตอบหนูได้เปล่า คือไปหา engage แล้วบางทีมันเกิดจากดราม่าในช่องเขาแล้วเขาก็รับผิดชอบอะไรไม่ได้ แค่มาถ่ายรูปแล้วก็ไป แค่นั้น เลยครับ แค่นั้นเลย อะไรจ๊ะห้องน้ำ
หาหนูไม่เจอ
ไม่อยู่ หนูไม่เคยว่าอยู่แล้ว หนูไม่เคยว่าอยู่แล้วครับใครจะเอารูปหนูไปลงใครจะยังไงแบบว่าหนูไม่เคยว่าอยู่แล้วแต่ คือบางที อืมหาคอมเมนต์ไม่ดีให้หนูเนี่ย หาคอมเมนต์ไม่ดีให้ แล้วก็รับผิดชอบไม่ได้ ก็ปล่อยปล่อยให้ดราม่าไป ปล่อยให้ ปล่อยให้เถียงกันไป ถ่ายรูปแล้วลงแล้วมีคอมเมนต์เถียงเขาก็ได้ engagement ใช่ค่ะ แล้วบางทีคือคะยั้นคะยอต้องถ่ายเดี๋ยวนี้ต้องเอาตรงนี้ฉันจะต้องถ่ายเดี๋ยวนี้ หมูกระทะกับกุ้งแช่อุ้ย แพ้วบอกพี่ทุนเอามาให้พี่กินเลยได้ปะ เดี๋ยวจะกินเลยดิฟ้า ใช่ค่ะ บางช่องมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้มีคอมเมนต์ที่ save เราอะ แต่เขาก็รับผิดชอบไม่ได้ อยู่ดี <laughs> ก็ ก็ตามนั้น หนูก็ไม่ได้ คือหนูไม่ใช่คนเจ้ายศเจ้าอย่างนะ ไม่ใช่คนแบบเรื่องมากเลย ใครรู้ว่าหนูง่ายมาก หนูแบบยังไงก็ได้ หนูโอเค หนูยังไงก็ได้ หนูไม่